สวัสดีค่ะหวยรัฐบาลไทยค่ะ ออกตัวใดล่ะบัดนี้เบิ่งดู โอ้ เลขกับเขาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเขาตรงๆเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องลงให้แต่คนเสือคนบ่เสือก็บ่ต้องเบิ่ง คำเตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางเด้อขอให้แต่คนเสือเท่านั้นค่ะ คนที่เคยติดตามมาเคยเห็นอยู่ว่าเข้าบ่อยเข้าบ่อย สามตัวก็บ่อยสองตัวก็บ่อยอ่าเปิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะ เอฟ ซี ที่แท้จริงเขาจะรู้เลย ว่าหวยคำปิ่นเข้าไม่เข้า ทำให้คนที่ชอบดูเท่านั้นค่ะคนที่ไม่ชอบดูก็เลื่อนผ่าน ไม่ให้คอมเมนต์มาด่ามากันเด้อพี่น้องเอ้ย ชมเพื่อความบันเทิงชอบกระจัดคัดกระพาน หลายอาจารย์ดังอยู่พี่น้อง อันนี้เฮาลงให้เบิ่งเป็นแนวทาง เลขที่ออก หนึ่งสองหกหกสองเจ็ดเจ็ดอันนี้บ่ได้ลงสามตัวสามหยังให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะเฮาลงสองตัว แปดห้าอันนี้แปดห้า แปดห้าล่างแปดห้าเข้าแปดห้าตรงๆเด้อสูตรสิบห้าชุดเนี่ยงวดนี้จะลงตรงนี้แหละครับวันนี้วันนี้จะลงอันนี้ให้เด้อ อืม รัฐบาลไทย งวดนี้เข้าไปแล้วสองตัวสองตัวล่างแปดหาพี่น้องเอางวดนี้ งวดนี้นี่ เลขมันสิมาตัวเก่าพี่น้องแต่ว่ามีตัวเน้นให้อยู่เด้อสิเน้นให้ เลขมาตัวเก่าสายเก่าแต่ว่าจะเน้นให้เด้อสาม สามตัวเอาไว้ทีหลัง ลงสองตัวก่อน ที่สองบ่ วันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาติวันที่สองค่ะวันที่สอง พฤษภาคมพคหกแปด นะ เด่น เด่นเจ็ดกับแปดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เด่นเจ็ดกับแปดแปดยังจะหลงเหลืออยู่เจ็ดก็ยังจะหลงเหลืออยู่นะคิดว่า เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เลขสายเก่าได้พี่น้อง ศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สี่ห้า ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แปดหนึ่งแปดสี่ อันไหนที่มันเข้ากับเด่น ทั้งเจ็ดทั้งแปด เด่นไหนทั้งเจ็ดทั้งแปดนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เจ็ดอันนี้ก็เจ็ดอันนี้ก็แปดอันนี้ก็แปด อันนี้ก็เจ็ดนี่ก็นี่นี่ ตัวที่เด่นเน้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองตัวบนล่างเด้อ บนบวกล่าง กลับด้วย ซื้อเล็กไม่กลับตับแตก บอกมาบนมันยังไปลงล่างเลยพี่น้อง เอาอะไรแน่นอนกับเขาของบ่มีหัก ขอให้มันมานะขอให้มันแม่นนะนะ ยานก็ได้เด้ล่ะ แต่บ่คุยไม่โม้ไม่บอกว่าคุยได้เท่าไหร่แต่ว่าได้ พี่น้องพิจารณาเอาก็แล้วกัน เราให้แค่เป็นแนวทาง เราไม่ได้ยุยงส่งเสริมนะจ๊ะ เอามาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไป รัฐบาลไทย มีกี่ชุดนี่นะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ชุด แปดห้าตัดออกไป ออกไปแล้วคิดว่าคือสิบมาดอกพี่น้อง ถ้าพูดได้พี่พี่น้องมากก็เอาเด้อสูตรเก่า คิดว่ามันสิมาบนก็เอาเลยค่ะจัดไปเลยแต่ไม่ให้แต่ไม่ลงให้แต่ลงแค่นี้พอ ติดติด ตัวใดที่มันติดสามติดสี่ติดห้าจะวงให้เด้อพี่น้องติดสามติดสี่ติดห้าคือสองตัวนี่เด้อนี่เด้อ วงให้สองตัว อีกสูตรหนึ่งกับบางยานกับมาเด้ มาสอง สูตรแน่นสูตรแม่นนะนะสูตรยังก็สูตรเด่นนะนะสูตรเด่นมาสอง งวดที่แล้วก็มาสองมาซ้นกัน งวดนี้ งวดนี้มาชนกับสามสี่ห้า เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดมาชนกับสามสี่ห้าอันนี้ละนี่สามสี่ห้านี่ละนี่นี่นี่สี่อันนี้ห้าเด้อพี่น้องเด้อ เน้นไปที่เจ็ดก็แล้วกัน อ่ะ ชอบกระจัดคัดกระพานเราลงแค่เป็นแนวทาง นั่นละพี่ฮานั่นละเลขกับพี่น้อง มีอะไรมากมาย ที่สองพฤษภาคม ขอบคุณที่คอมเมนต์ อย่างสุภาพเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ออกไปแล้วอันนี้นะออกแปดหาไปแล้วเนี่ย อ๋อเบิ้งให้ย้อนหลังก็ได้ว่ามีว่าได้ลงตัวใดเนี่ยอันนี้สิบหกนี่ สิบหก ออกตัวใดมันไม่มามันมาคลิปนั่นพี่น้องลงให้คลิปเดียวเด้อ สองหกหก ออก สองหกหก สองหกหกยังวะเนี่ย สองสองเจ็ด ล่างแปดห้า สองเจ็ดเจ็ดแปดห้า นี่มาสอง อันนี้ก็วันที่สิบหก สองหก สองสองเจ็ด แปดห้า โอ้เข่าตัวนี้นะ เข่าเจ็ดสองสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เด่นให้ที่สองเข่าเด้อนี่สูตรนี้ก็เข่า วันนี้มาสูตรนี้ด้วย สองหกหกสองสองเจ็ดสอง แปดห้า ผิด ตัวนี้ไ่ได้ให้เด่นแต่อันนี้เข่าเจ็ดสองพี่น้อง ตัวนี้เข่าเจ็ดสองสองเจ็ดเด้อเพราะว่าเลขคำปินมันสิเป็นบนบวกล่างตลอดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ปักหลักใครชอบตัวไหนก็เอาไปปักหลักเอาก็แล้วกัน นี่สูตรนี้ก็มานี่เห็นปะ สิบหก เด่นให้สองสามสี่ ออกตัวไหน สองหกหก สองหกหกสองสองเจ็ด แปดห้า สองสองเกียรติเลขบ่มีตอง แปดห้า มาที่สองเท่านั้นแหละพี่น้อง ที่สิบหก อันนี้ก็สิบหก ออก สองหกหกสองสองเจ็ด ล่างแปดห้า มาแต่แปดกับห้า มันมาล่างซ้ำตัวนี้ สองเจ็ดไม่มีอันนี้ไม่ได้ให้เด่นเด้อ ถือว่าพลาดแต่ว่ามาอยู่แปดกับห้า นี่ตัวนี้มันมาเลยนี่แปดกับห้าล่างตรงๆเด้อ อ่ะบัดนี้ลงให้แล้วพี่น้อง ลงสูตรแปดห้าให้ดิเนี่ยเดี๋ยวมื้อหน้าสิลงสูตรเจ็ดสองให้เด้อพี่น้องเด้อ เทื่อมันมาอีก ล่างตรงๆอ่ะจบคลิปไปแค่นี้แล้วพี่น้องโอ้คลิปยาวเลยมือนี่ ขอให้โชคดีค่ะ